พกปืนเป็นประจำเนี่ยผมก็จะแนะนำวิธีให้นะครับสำหรับกฎหมายตอนนี้ ให้คุณเนี่ยทำบัญชีเงินฝากกับธนาคารไว้นะครับอ่า ในบัญชีเนี่ยให้มีอย่างน้อยๆหนึ่งแสนบาทนะครับคือบอกกับธนาคารเลยว่า ขอฝากประจำนะครับไว้สำหรับประกันตัวเองเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าคุณพกปืนออกนอกบ้าน หรือนำไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาโดนจับตอนนี้นะครับอ่าหนึ่งแสนบาทนะครับ เงินประกันหนึ่งแสนบาทถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ห้าหมื่นนะครับอ่าราคาก็มีการปรับขึ้นมานะครับ อ่าถ้าคุณชอบในการพกเนี่ยให้คุณมีเงินในบัญชีไว้เลยนะครับไว้สำหรับประกันตัวเองเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ดีที่สุดคือ แอบนะครับอ่าแอบซ่อนให้มิดชิดที่สุดนะครับ เออ แยกนะครับแยกไว้ก็ได้ แยกชิ้นส่วนคนละทิศคนละทางนะครับหรือทางที่ดีซ่อนให้มิดชิดที่สุดนะครับใส่ซีลใส่อะไรไว้ให้มันมิดชิดนะครับ ให้เราคิดว่านะครับหาไม่เจอแต่ถ้ามันจะหาเจอกันจริงๆนะครับมันก็ไม่โดนนะ เออเพราะปืนมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราแอบอย่างมิดชิดอยู่เนี่ยเวลาที่ว่าเรา ไว้บนรถนะครับ การแอบเนี่ยปืนมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราไงถึงจะโดนจับ นะครับเราก็ ไม่โดนดำเนินคดีนะครับเป็นแค่มาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นความผิดแค่เสียค่าปรับนะครับแต่ถ้าคนพก นะครับพกแบบประเจิดประเจ้อเนี่ยให้คุณเตรียมในเงินในบัญชีไว้ หนึ่งแสนบาทนะครับไว้สำหรับประกันตัวเอง ถ้าคนไม่มีถึง หนึ่งแสนบาทนะครับตอนนี้ติดนะครับ เงินประกันมีการปรับขึ้นมานะครับกับการพกอาวุธปืนตอนนี้